สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับบ่าวเป้วิถีอีสานช่องวิถีอีสานอีสานอินดี้ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็สิพามาหาดักปลานะครับเนาะ หาดักปลา ซิวปลาสร้อยน้อย โดยการใส่นี่ครับไอ เขาเอิ้นอิหยังอันนี้ มุ้งดักปลาบ่ฮะ การดักปลาก็เป็นแนวใหม่ๆครับทุกมื้อนี้นะครับเป็นมุ้งดักปลาแบบนี้นะฮะ เนี่ยมีแปดหูเขาครับมีหูเขาจังซี่ ผมก็ได้ สั่งซื้อมานะครับสั่งซื้อมาจะมาลองเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ เนี่ยฮะมุ้งดักปลาเนาะ ก็ มาลองเบิ่งกันครับว่าสิมานบ่นะครับเนาะ กางมาเป็นสีครับเนี่ย แรกก็ต่อสายไปก่อนครับเดี๋ยวสิต่อสายก่อนเดี๋ยว ย่าน มันปลิวไปกับน้ำนะครับเนาะให้มัดสายไปก่อน อันนี้คือ ยังมันเคยใส่เลยครับเนี่ยครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกของการตั้งแต่ซื้อมามันมันได้เอาลงน้ำไปเถื่อนี่ กำลังสิเอาลงน้ำเนี่ย สายกับม้วนๆมากสิครับเนี่ยเขาม้วนมาให้เนี่ย โอ้ยยุงกะยุง <laughs> โอ้ยคือว่าน้องพี่น้องเลยวันนี้ ดักปลาเนี่ยใหม่บ่เคยเฮ็ดจักเถื่อเลยนี่ สิลองเบิ่งก่อน เหยื่อที่ใส่นะครับเหยื่อที่ใส่ผมก็ใส่เป็นเหยื่อขนมปังนะครับมื้อนี้ ใส่เป็นเหยื่อขนมปังว่ามัน สิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันก็บ่ทันเคยเนาะ บ่ทันเคยก็ต้องลอง ลองให้มันรู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด ตามไปเบิ่งกันครับพี่น้อง อ้าวต่อสายเรียบร้อยครับ ใส่เหยื่อเข้าไป เหยื่อผมก็ปั้นกลมๆสินะขนมปังปั้นกลมๆยัดเข้าไปเลย วางไว้ตรงกลางมันเนี่ย แล้วก็สิหย่อนลงน้ำนะครับบัดนี้ มามามาเบิ่งกัน เรียบร้อยครับหนึ่งหลังเดี๋ยวตามไปเบื้องหลังใหม่กัน ครับผมหลังแรกเสร็จไปแล้วกันมาต่อกันหลังที่สองครับ คือเก่าครับ อ่าดึงออกมา มันมีเศษยังไงอยู่ข้างใน ถุงใส่เหยื่อตัวนี้ มา เอาเหยื่อใส่เข้าไปครับ ตัวนี้มีถุงใส่เหยื่อให้พร้อมครับเนี่ย <laughs> บางตัวหันไม่เห็นมีครับเนี่ยตัวนี้มีพร้อมไหมเนี่ย สีลองเอาเหยื่อยัดเข้าไปข้างในมัน มองให้มันปลิวหนีนะครับ นี่ ยัดเข้าไปข้างในครับว่างข้างนอกพร้อม ไปครับลงน้ำกัน เรียบร้อยครับ ไปต่ออีกหลังใหม่ครับพี่น้องหลังที่สามแล้วครับ คือเก่าครับดึงขึ้นมา เอาเหยื่อใส่เข้าไปข้างใน เอาเหยื่อใส่เข้าไปข้างในถุงมีถุงใส่เหยื่อให้พร้อมครับ ปล่อยเหยื่อเข้าไป ปึ๊บ ใส่ละหูมันอยู่ใส่ละ เขายากครับพี่น้องหูมันหน่อยมันเฮ็ดถุงให้หน่อยเลย โอเค ใส่ไปข้างนอกน้ำครับเป็นถุงแบบข้างนอกน้ำ ไปครับลงน้ำกันเลย หลังที่สามเรียบร้อยครับ ไปต่อหลังใหม่ครับผม หลังที่สี่ครับ อันนี้ผมวางเหยื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วเด้อ ไปลงกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ไปหลังสุดท้ายครับ หลังที่ห้าไปลุยกัน ไปลุยกันเลย โอเคครับ เดี๋ยว ก็ ดักทิ้งไว้จักโดนๆ เดี๋ยวสิพามายามน้ำกันนะครับเนาะ ติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ ครับผม หลังจากที่ ลงไปได้แล้วประมาณจัก สองชั่วโมงนะครับเนาะก็สิพามายามเบิ่งว่า มันสิเข้าบ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ หลังแรกครับ หลังแรก หลังแรกครับบ่หมาน <laughs> บ่มีพ่อโต <laughs> เอาใหม่ครับไปเบิ่งหลังใหม่ ไปกันต่อครับเบิ่งหลังที่สาม ตัวนี้เป็นปลานิ่นนะครับ <laughs> ปลานิ่นหน่อยครับเนี่ยปลานิ่นหน่อยสองตัว โอ้ บ่ค่อยเข้าครับบ่หมาน เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนครับ ไปเบิ่งหลังใหม่ต่อ ไปเบิ่งกันต่ออีกครับ อันบ่หลังนี่ บ่มีพ่อโตครับพี่น้อง โอ้ยบ่ผ่านหรอกพี่น้อง ยามจนเบิดสุหลังอ่ะเดี๋ยวปลาซิวหน่อยสามตัว <laughs> บ่แล้วบ่แล้วง่ายครับแนวนี้ บ่แล้วง่าย ไผมีวิธีเด็ดๆก็บอกผมเลยนะครับเด้อ วิธีเด็ดๆเอาเหยื่อหยังใส่นี่มันจั่งสิถูกนี่ผมมาลองมาแล้วมันบ่ถูกเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม